สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กับเกม Minecraft ศูนย์จุดสิบหกจุดศูนย์ ในแมปที่ชื่อว่า Ender Dragon ผมจะไม่เล่น Survival เดี๋ยวผมเปิดชีตกัน เชดเชดหรือชีตเนี่ยไหนวะจะได้เอาอยู่ตรงนี้เหรออ่ะเราก็จะสามารถใช้คำสั่งเอ่อครับ G A M E เกม M O D E เป็นวรรคแล้วก็ศูนย์ศูนย์หนึ่งนะศูนย์เกมโหมดศูนย์ตึ๊ดเอ้ยไม่ใช่เกมโหมดหนึ่งเอาทับ G เฮ้ยอะไรวะเนี่ยปิดเลยเฮ้ยไว้กดผิดครับ G A M E M O D E โอเคเดี๋ยวเกมโหมดหนึ่งนะครับก็จะมีของมาให้เดี๋ยวหยิบหน่อยอืมอืมมันหยิบหน่อยกินเล่นๆเงี้ยแหละอ่ะไปดูกันเดี๋ยวเดี๋ยวหน้าตาเป็นไงมันจะขำอยากจะขำมันเป็นไงเนี่ยครับก็ศูนย์ไปสักสองแพ็คก็พอละดาบไปแอกไปอาหารใช้หรอกเอาไปเล่นๆเนี่ยหนูแต่ถือเกาะเพื่อความเท่ไงคุณคอยดูดีๆครับพอเราเหยียบปุ่มนี้ เอนเดอร์ดราก้อน จะโผล่หนึ่งสองสาม หุย เอนเดอร์ดราก้อน ว้าวสุดยอดเหลือเกิน เอนเดอร์ดราก้อน มาแล้วครับอ๋อมันเป็น resource pack นะครับไอ เอนเดอร์ดราก้อน ตัวนี้ครับมันก็คือแก๊สนั่นแหละปากกาโฮอ่ะพี่โฮอ่ะเนี่ยมันคือ resource resource pack นั่นแหละครับ resource pack นี่เป็นเดี๋ยวไม่เข้าภาษามาดูนะครับเป็นไงเห็นกระจกอลังการงานสร้างสวยจังเลยทำไมเขาเรียนแบบ resource pack ให้คล้ายมาก เดี๋ยวคอยดูครับ มันอยู่ไหนวะอีเอนเดอร์ดราก้อนเนี่ย คอยดูเอนเดอร์ดราก้อนโคตรกาก อี เอนเดอร์ดราก้อนเนาะ เอนเดอร์ดราก้อน เอนเดอร์ดราก้อนแล้ว ยิงโดนด้วย นัดสองมันก็ตายละ หรือไม่ก็สาม มันกากเกิน อืมมันก็เก่งใช้ได้นะ ทำไมเสียงมันเหมือนเอนเดอร์ดราก้อน มันก็คือแก๊สนั่นแหละครับแต่ว่าเขาทำเสียงให้เหมือน ชีวิตอาจจะเหมือนเลยก็ได้ ค่าชีวิตมันเท่าไหร่ มีบอกไหม ไม่มีด้วยแสดงว่า resource pack ของแท้ resource pack นะครับมันไม่ใช่ mod อะไรหรอก resource pack เนี่ยไม่ใช่เราเปิดให้ดู มันคือ resource pack เนี่ย เนี่ย resource pack นี่ก็ resource pack แต่ผมยังไม่เล่น lucky block ก็ resource pack เป็นไง ผมชอบ resource pack มากเลย ผมไม่ชอบพวก mod หรอกชอบ resource pack แค่นั้นแหละ ก็มีความสุขแล้ว โอ้ยมันก็คล้ายอย่างนั้นแหละลองใช้ดาบตีดูสิ เนี่ยครับเนี่ย มันคือลูกไฟสีม่วงเนี่ย ที่มันทำให้ไอเนี่ย นี่ก็คือช็อตแต่แหละ ที เอ็น ที จุดได้นะครับ ได้ปะวะ กระจกก็จะเปลี่ยนเลยเห็นไหม resource pack เท่านั้น จริงงั้นเหรอครับ มีอะไรเพิ่มมา มันจุด ที เอ็น ที เถอะ ที เอ็น ที What the fuck you เอ๊ะ โอ้โห ใช่เหรอ ไม่ใช่บล็อกเอนเดอร์แน่นอน นั่นไงนี่คือ obsidian นี่คือ obsidian ไม่เชื่อคอยดู ที เอ็น ที ทำลายไม่ได้ นี่ก็ลูกไฟสีม่วง นะครับ เนี่ย obsidian แต่ไอเนี่ย glowstone เพราะว่าไฟพื้นมันเรืองแสง เอนเดอร์ดราก้อนมาดิ ก็คือแก๊สนั่นแหละ คือจะหนีเป็นไหน รู้สึกเกมโคตรแลกเลยตอนนี้ โอ้ย เหลือเกิน อะ ตึ๊ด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  ปิดมองเห็นแล้วกันตอนนี้ พอละ ตึ๊ด อืม อ้าว ไม่ใช่ผี แสดงว่า Ender Dragon นี้ก็คือ Resource Pack นะ แต่มันไม่ใช่ไม่ใช่ผีเฉยมันจะตัวอะไรวะ นกเหรอ นี่ครับ อ๋อ มี spawn spawn monster เขามีจะมีแยกทางนะ ไม่เห็นแยกทาง โอ้ ดูบันไดเขาทำ อือหือ ทางเฮีย เขาทำเป็นเทียน มันก็จะมีสปาว วางทีนทีแม่ง นี่ครับ เกาะนี้จะเต็มไปด้วยทีนที โจ นี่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 แล้วก็นี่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 แล้วก็นู่นนู่นนู่นนั่นนี่นั่นนู่นนู่นนั่นนั่นนู่นนู่นนั่นนั่นนั่น อืมอืมอืม ไปทีละข้างแล้วกัน อะไรวะน่ะอุ้ย นี่จุด ไอ้ทำแล้ว เขานี้คือไปมา อืมอืมเสียงอะไร จะรวยหัวขวกันน้ำ จะรวยหัว อืมอืมอืม อืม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  อืม อืมอืม มาต่อ ก็อยู่ตรงนี้ละ ไม่ไรละ ไปวาง ที เอ็น ที ประดับให้เสร็จก่อน จุดไปแล้ว ได้ต้องมาวางประดับก่อน ที เอ็น ที เป็นสิ่งสำคัญของปราสาทนี้ สีม่วงแล้วกัน เดี๋ยวสว่างมีลายสีออร่าอือหือ ก็อ่านไปโอ้โหก็ดูมัน จุดได้ละ เอาตัวรอดแล้ว เกาะเวทวอลเลย อืม เดี๋ยวเบสวอลมาเล่นแม่งเลย อยากเล่นเบสบอล อือหือเดินเข้ามามันจะระเบิด อือหือ อือหือ แหลกกันพอดี สำหรับวันนี้ก็จบไปแค่นี้กันเลยครับ สวัสดีครับพอแหลก